มื้อเที่ยงแบบนี้นะคะ เรามาอยู่ที่อำเภอย่านตาขาวค่ะแซ่บนัวอร่อยเด็ดทุกเมนูค่ะ
นี่ เราต้องร้านนี้ เอา อันนี้สองร้านหรือร้านเดียวจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
ร้านเดียวกันสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเห็นไหม
โอ้ยนั่งตรงไหนได้คะโอ้ย
ตรงนี้เลยเนี่ยเอาป่ะ ด้านในดีกว่าใช่ไหมคะ
ทำไมเมนูเราเยอะจังเลยคะสั่งไม่ถูกเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ๋อ ไหนเมนู
โอ้โห
โอ้
โอ้ยถ้ามีทั้งหมดเนี่ยเหรอ
ส้มตำอีสานบ้านเฮา
พี่ทำได้หมดเลยเหรอ
อีสานบ้านเฮาหอมดอกผักกระแยง
โอ้ทำทำได้หมด เอาคนคนที่ไหนจ้ะ
แกงออมหมูเป็นคนบ้านใดจ๊ะ
คนโคราชบ้านเดียวกับพี่กำภูเลย
เอา คนบ้านเดียวกันเนี่ยนี่อันนี้คนประทาย
เออ คนกันเองไม่ต้องเกรงใจกันนะ
อ๋อสูงเนิน
อันนี้ก็น่ากิน
เอานี่คนประทาย
เอาเอาละเอาละ
โอ้มาอยู่นี่นานแล้วนี่
เอาละเอาละสั่งกับข้าว
เอาฉันฉันจะคุยกับญาติฉัน ไอ้แกไม่เกี่ยวอ่ะเออแกคนร้อยเอ็ด
ฉันหิว
ไอ้ฉันนี่ญาติฉันนะนี่
ฉันหิว
เออใช่ไหมเราเป็นญาติกันเนาะ
ใช่ค่ะ
เออวันนี้ก็กินฟรีนะตัวเออ
เอาอะไรอร่อยเอามาให้หมดเลยได้ไหมคะ
ฮะ โอ้สูตรโคราช
<laughs> สั่งอย่างนี้เหรอ
เอาส้มตำนี่ไงส้มตำโคราช นี่เขามีตำโคราช
ตำเส้นเล็กน่ากิน
เอาไปแข่งกับตำเลย
เอาตำโคราช ผัดหมี่ผัดหมี่มีไหมไม่มี
เออ
มีอันนั้นอันนั้นไม่ใช่ผัดหมี่โคราชเป็นเป็นเป็น
เป็นลาบ
เป็นตำเส้นเล็กจ้ะ
อ๋อตำเส้นเล็กเอาตำเส้นเล็ก ตำโคราชตำเส้นเล็ก
เอาพวกเราอยากกินอะไร
ยำไส้ย่าง
นี่ไงตำไอ้นี่ไงเนี่ยตำถาดนี่ไง
เอาตำถาดเลยไหมล่ะ
เออ
มันเหมือนในรูปไหม
เอาปลาดุกปลาดุก
ซุป
เอาจะเอาเอา เออปลาดุกเอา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 กินปลาดุกปลาดุก
โอ้ดูไส้เขาก่อนนะคะ
ปลาดุกเอาไปกินกับส้มตำเนาะ
อันนี้ย่างย่างไว้แล้วก็โอ้โหหั่นได้เลยนะ
นี่แม่นายกินน่ากินนะ
หั่นได้เลยครับ
เออไส้ย่าง
อืม
อันนี้คือระหว่างที่เราพูดไปพี่เขาก็จดนะคะ
จ้า
จด
ไก่ย่างเอาไหม
ได้กี่อย่างแล้วพี่
ได้มีทำถาดมีไส้มีคอหมูมีปลาดุกตามที่พี่ผู้หญิงสั่ง
เออ
ตำอ่าเส้นเล็กอ่ะ
เส้นเล็กตามเส้นเล็กรวมนะครับ
จ้าปลาดุกย่างก็น่ากิน
ได้จ้า
ต้มแซ่บทะเลไหมน้อง
ทำไมมาเปิดสักไกลเลยพ่อค้า
มีแฟนคนที่นี่ค่ะ
เอาพี่คนที่นี่เหรออ๋อทำยังไงถึงจะได้แฟนคนที่นี่คะ
อ๋อ เออ เออ
หนูมาอยู่ที่นี่ เก้า
อ่า
มาอยู่สิบหกปีแล้วเป็นคนย่านตาขาวไปเรียบร้อย
อืม
<laughs> อ้าว
โอเคเดี๋ยวเข้าไป
ไปค่ะ
ถ้าอยากสั่งอะไรก็ไปสั่งข้างในเพิ่มเติม
เอาตำโคราช ตำโคราชด้วย
อ่าอ๋อเนี่ย
เฮ้ยตำถาดเรามีแล้วนี่
เฮ้ย อันนี้ก็น่ากินนะแกงอ่อมเนี่ย
เนี่ยผมสั่งอ่อมนี้แล้วไอ้ผมสั่งทะเล
อันนี้ยังโสเลกันอยู่นะคะ
เอา
มีแฟนหนึ่งคนเหมือนนิมนต์พระมาอยู่บ้าน ยามแลงค่ำลงก็สวดมนต์นั่งกรรมฐาน อยากอีออหอมกอดออดอ้อน ก่อนสินอนเหมือนแฟนชาวบ้าน แต่อ้ายบ่เคยหัวซา ย้อนเพิ่นเป็นเบามาหานั่งวิปัสสนาเมิดคืนเมิดวัน
เธอควรภูมิใจที่ได้แฟนเป็นอรหันต์
มีตำถาดทะเลเลย
ว้าวตำถาดทะเล
ตำถาดทะเล
หอย
เป็นมีคลื่น
ปู กุ้ง ปลา
ครับ
จิ้งจัง รากบัว
อืม
นี่ นี่อ่ะมา
อันนี้คอหมูแท้ๆเลยครับ
คอหมูแท้คอหมูแท้
อ่า
มาเปิบเปิบ เดี๋ยวใครชอบ ไส้เอาไปเลย
ใส่ถนน
อื
อันนี้
ม
อันนี้ต้มต้มต้มแซ่บทะเลนะ
ต้มยำ ต้มแซ่บทะเล
อ่ะจะกินตะกาบหรือยังไงจ๊ะ
หนึ่ง สอง สาม
ลุย <laughs> ไป
คนละอันพอดี
มีแต่คนแบบว่า
นี่
เออ เดี๋ยวไปหาช้อนกลางมาตักอันนี้หน่อยสิ
อืมส้มตำอร่อย
อืมส้มตำทะเลจ้า
ส้มตำใช้ได้
ทะเลสดๆอันนี้มาจังหวัดตรังเราต้องกินทะเล
อืม ส้มตำเขาแซ่บดีนะ
อืม อันหยิบช้อนกลาง มีหอยแครงนะคะ กินกับส้มตำดูสิ ส้มตำเผ็ดนะ เผ็ดนะจ๊ะ
เผ็ดอีกแล้ว อะไรก็เผ็ดหมดแล้ว
พี่จ๊าบ กุ้ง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 มาดูกุ้งมาดูกุ้งมาดูกุ้ง จุ้งจุ้งจุ้งแล้วก็ เอาไปเลย
ส้มตำต้องกินกับปลาดุกย่างนี่
นี่นี่กุ้ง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 กินกับส้มตำ เอาหางออกนิดนึงนะ
สาวดำเป็นคนบ้านนาหนีดงพงป่า
นุ่ม
มาไกลแสน
คอหมูแท้ มีคอหมูปลอมด้วยเหรอ
เขาไปเอาชิ้นอื่นมาหลอกเรา
อร่อย
คนที่เขาถนัดไส้ทางโน้น สองคนโน้น
ก็มาเก๋งโตโยต้า
ไส้อ่อน
ไส้อ่อนจริงๆด้วยไม่ปลอม
มีฟอง
ไม่เหนียวเลย ไม่ขมไม่เหนียวอร่อย
ไปเอาไปทางโน้นเขาชอบโน้นโน้นยกหนีเขาทำไมอ่ะ
แกง อาจารย์ต้มยำทะเลเนี่ยไม่เข้าพวกนะเนี่ย
ต้มแซ่บพี่
เอาต้มแซ่บเหรอ
เป็นต้มแซ่บคือมันเจอแบบต้มแซ่บกระดูกหมูไง
เป็นต้มแซ่บ
เขากินกับข้าวสวยไง
อืมต้มแซ่บทะเลนะคะ
ปกติแต่ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
อืม เผ็ดและร้อนนี่ก็ตายเลยคะ อืม อะไรอ่ะอึดๆอ่ะ เผ็ดเหรอ
นี่ ผมชอบกินปลาดุกกับส้มตำครับ
อืม
เนี่ยของชอบ
จริงเหรอคะไม่เห็นจะเข้ากันเลย
ฮะ
เข้ากันเหรอ
เอ้ามันของเข้ากันนะรัชนี นี่ อืม
ดูต้มแซ่บเลยเอาแล้ว เหนียว
อืม ผ่าน อืม
อันนี้ เส้นเล็กรวมครับ
อืม
อืม
อืมนี่เป็นไง
เดี๋ยวให้ดูอ่ะ
ให้ดูหน่อยว่าตำเส้นเล็กรวมเป็นยังไง
แต่นี่ต้องแต่ต้องกินเร็วหน่อย
นี่คือตำเส้นเล็กร่วม
มันคืออะไร
มันคือเอาเส้นเล็กมาตำส้มตำแต่ต้องรีบกินเพราะว่ามันจะอืด
เส้นเล็กเนี่ยแทนไอ้นี่ใช่ไหม
กัน
แทนมะละกอนะฮะอ้าวใครสั่ง
เหมือนตำซั่วพี่
ใครสั่งเชิญครับ
ผมเนี่ย
นี่คือตำซั่วนะคะ
อ๋อพี่ดาวเขาเป็นคนสั่ง
ไปเจอที่ไหนมารู้เออทำ
อร่อยใช่ไหม จะกินยากไหม
ลูกค้าเต็ม
<laughs> ต้องหมุนหมุนนะ ลองชิมก่อนนะคะ โอ้มันใส่เขาใส่ทะเลมาด้วยเนาะ
ก็รวมมันหมดเลยดูแล้ว
เป็นรวมทะเลนะคะเส้นเล็กรวมทะเลก็คือไม่มีไม่มีมะละกอเลยนะ เป็นขนมจีนแล้วก็มีหมุกหมึกหมุกเอ้ยมีมีตีนไก่ด้วย มีตีนไก่ อ่ะลองชิมดูค่ะอันนี้ก็เพิ่งมากินที่ตรัง ครั้งแรกเหมือนกัน
ถือว่าเป็นร้านรุ่นใหม่ฉ่ำ
ครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ครั้งที่
ประยุกต์
ก็จะเห็นว่า อาหารอีสานเนี่ยก็ ไปได้ทุกภาคนะ
เป็นที่นิยมด้วยนะ
เหมือนกับ เหมือนกับปัจจุบันนี้อาหารปากใต้ก็ไปทุกภาคนะ
อ๋อลองดู
ก็
มันจะฉ่ำๆ
มันทำให้คนที่ไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ได้มีการสลับ อาหารสไตล์นะ
อืม
ว่าวันนี้อยากทานแบบสไตล์อาหารใต้
อืม
วันนี้ก็อยากจะเปลี่ยนเป็นอาหารจีนบ้าง
อืม
วันนี้ก็เปลี่ยนเป็นอาหารอีสานบ้างอะไรมันมันชีวิตมันไม่จำเจ
อืม
ดูผลงานครับ ไม่รู้ตายอดตายอยากมาจากไหน หมดเกลี้ยงทุกสิ่งอย่าง
คิดดูแล้วกันนะคะอันนี้เหลือเฉพาะเปลือกมะนาวนะคะ
แล้วดูสภาพปลาที่
กับเปลือกหอย น่าสงสารเนาะ
แมวเห็นเนี่ยแมวแบบปวดใจเลย กินไม่เผื่อมงเผื่อแมวเลย
แล้วดูขยะเต็มจานเลยอ่ะด้วยความที่อาหารทะเลเนาะเป็นส้มตำทะเล
โอ้ ก็สรุปว่าของเขาอร่อยใช้ได้นะครับ
มากด้วยนะ
อันนี้พูดตรงๆเพราะว่า
คือ
ถ้าไม่อร่อยก็คงไม่หมดเกลี้ยงทุกจานขนาดนี้
อืม
อ่ะก็ถือว่าเป็นอีกมื้อหนึ่งที่เราประทับใจนะครับอยู่ที่ เมืองย่านตาขาวเนาะ
ย่านตาขาวค่ะ
เมืองย่านตาขาว นะฮะ
ค่ะ
แวะมาทานได้
ชื่อ ชื่อ
ชื่อร้านส้มตำอะไรอ่ะ
บ้านเฮา อีสานบ้านเฮา
เออ ส้มตำอีสานบ้านเฮาหอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดจะนา
เนี่ยเดี๋ยวคนน้ำ
ร้องยามฟ้าห้องหวนหวน เขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวน
เขาจะว่า
เมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสานเอ
ส้มตำใส่กัญชาเหรอ กินแล้วคึก
้ย
โอเคค่ะอร่อย
กดไลค์ อร่อยครับอร่อย
อร่อยค่ะแนะนำเลยนะ
เมื่อกี้เขาถ่ายคลิปด้วยนะเดี๋ยวตามดูคลิปที่
เพจคู่ข่าวคู่ซีนะคะ
เพจคู่ข่าวคู่ซีแล้วก็กำภูรัชนี Channel ใน YouTube นะครับ
อืม เรามีความรู้สึกว่าที่นี่เศรษฐกิจดีมาก ใช่ไหมเศรษฐกิจดี
ได้ขอบคุณ
จ้ะ
ค่ะ
ใช้จ่ายใช่ไหม
ใช้จ่ายเงินเยอะค่ะใช้เงิน
เนี่ย
คึกคักนะ
เราก็รู้สึกว่าเขาคึกคักเขา
คนเดิน
คึกคักกว่าที่
แบบร้านรวง
มาแบบ
อื่นล่ะค่ะ
ดีอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ใช้จ่ายดีใช่ไหมโอ
ทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะใช่วันนี้
้
อืม
ถือว่าเงียบที่สุดในในบรรดา
เหรอ
ปกติจะคึกคักกว่านี้
ใช่ใช่
ขนาดเงียบยังคึกคักเลย
ยิ่งถ้าต้นเดือนนะคะ
เนี่ยไงเราถึงบอกว่าเออดีแล้วที่หาแฟนที่ย่านตาขาว
ภาคใต้ใช่จริงภาคใต้นี่น่าน่า
อืม
เนาะ
น่าหาเงินค่ะคนอีสานหาเงินง่าย
อืม
อืมอืม
คนขยันหาเงินง่ายเพราะว่า
ขอให้ขยันเนาะ
เขาเขาเขาใช้เงินคือเขาทุกอย่างจะเป็นเงินหมด
อืม
อืมเขาหาได้เขาก็ใช้จ่ายอะเนาะ
นี่เหมือนหนูนี่ต้องต้องจ้างคนล้างจานอย่างเงี้ยสองร้อยกว่าบาทเงี้ยคือล้างจานแค่สอง
อืม
อืม
ชั่วโมงก็ต้องจ้างเก็บยางที่นี่เก็บเก็บน้ำยางก็ยังต้องจ้าง
ครับ
เออเห็นไหม
อืม
เนี่ยนะคะทุกอย่างเป็นเงินหมดจ้ะ
ก็ดีแล้วครับทุกคน ทุกคนมีอาชีพก็ก็ถูกต้องแล้วนะครับ
ใช่
คนอีสานจะหากินง่ายค่ะหากินง่ายมากนี่หาเงินง่ายจริงๆหนู
อืมอืม
อื
ยอมรับเลย
เออ
มเนาะ
เห็นไหม
สิบกว่าปีอยู่ที่นี่ไม่ได้กลับเลยสิบหกปีแล้ว
เอ
ไม่กลับแล้วเนี่ยเป็นสาวย่าน
อแล้วมีลูกมีเต้าบ้างไหม
มีค่ะสอง
ตาขาว
กี่คนแล้วอ๋อมีลูกสองคน
คนแล้วค่ะสองคนค่ะ
เดี๋ยววันหลังแวะมาอุดหนุน
แล้ว
ได้ค่ะพี่ขอบคุณมาก
ใหม่ค่ะอีสาน
จ้า
นะคะ
บ้านเฮาค่ะย่านตาขาวจ้า
โชคดีครับ คนโคราชกันเอง
คนโคราชค่ะคนโคราช
ไม่ต้องเกรงใจกัน
เออ
อยู่ในแถวซีเกต
เออ